คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวร้อน Channel นะครับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ล่าสุดเลยนะอ่ะวันนี้เรากลับมาหาลูกรักกันนะครับเพื่อนๆหลังจากไม่เล่นตั้งหลายวันนะ กับเกมมาจองเวสองของค่าย พี จี สล็อตกันนั่นเองโอ้โหไม่เล่นตั้งกี่วันนะ สามสี่ วันเลยนะครับเพื่อนๆเออเป็นเกมหนึ่งเกมที่ผมชื่นชอบอย่างมากเลยนะอ่ะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับเพื่อนๆก็ฝากในกลุ่มโบนัสไทม์กันหน่อย เดี๋ยวในกลุ่มเนี่ยจะมีสมาชิกที่คอยชี้แจงเกมนู้นเกมนี้ให้เล่นเวลานั้นเวลานี้ที่จะแตกหนักแตกกระจายแจ้งวันละสามรอบด้วยกัน รวมไปถึงเนี่ยจะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยใช้ในการเล่นเกมต่างๆด้วย แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยมาวันนี้ทุนมาคอนเทนต์ทุนน้อยนะครับเพื่อนๆทุน หนึ่งพัน นะ หลังจากเคยเล่นแบบประลอง bet นะ bet นู้น bet นี้อ่าวันนี้มาเล่นแบบปรับตามใจกูคุยง่ายเออกูเล่นเป็นในเรื่องของกูวันนี้ <laughs> ไป bet สิบกันก่อนนะครับเพื่อนๆวันนี้ทุนน้อยพันเดียวเอง มา
东园一点红。
ต้องเหยียเจียหมุนนะ สิบ ฮึบ อืมลองไปสามสิบเลยดิไปปังวายสอง นี่ข้อดีนะครับมันมีทั้งคูณนอกคูณในโอ้โหสวยดอกนี้ มีทั้งคูณนอกคูณในเลยครับเพื่อนๆเอ้า โอ้โห หนึ่งนาทีครึ่งไอสัตว์ฟรีเกมเข้าแล้ว โอ้แล้วเข้าไปไม่ต้องลุ้นเลยนะเพื่อนๆตุ้มเดียวเข้าเฉยเลย มาไอสัตว์ bet สามสิบด้วย สำหรับทุนพันถือว่าเยอะมากๆนะครับ bet สามสิบเนี่ยเออ
东园一点
ตรงเหยื่อเกมหมุนวายหนึ่งคูณหกอือหือ อยู่ที่คูณหกดอกเมื่อกี้อีกหกหมุน
五条。
นี่วายหนึ่ง อือคูณในคูณนอกด้วยคูณหกตอนนี้โอ้โหไม่ถึงคูณสิบ อยากได้เสียงเมกะได้ยินเสียงเมกะนะครับเพื่อนเออ มันจะชื่นใจมากเลยนะโอ้โหวายสามดอกนี้
五条。
อือหือวายหนึ่ง
东园
ไปคูณสิบไหมถึงแล้วคูณสิบโอ้ยไม่ค้างต่อ เฮ้ยเมกะยังไม่ออกเลยนะเฮ้ย เหลือสี่หมุนเอง วายหนึ่ง
五条。
ยังไงต่อ อือหือ สามหมุน
二条。
วายสอง โอ้โหสวยดอกนี้คูณสี่แล้วปะโอ้คูณหกดิเออคูณสี่แล้ว ไฟเขียว วายหนึ่งเออคูณสิบวายหนึ่ง โอ้โหออกไหม ไม่กะไหม โอ้ก่อนโตออกนะครับเพื่อนเหลืออีกสามหมุนจะได้ยินเสียงเมกะอะบอกตรงเลย <laughs> มันต้องออกมาจอง ฟรีเกมเข้าไม่ใช่เข้าแบบเรื่องง่ายนะพวกมึงนะโอ้โหไม่จ่ายซะแล้ว โอ้ก็จ่ายสไตล์ bet สามสิบนะพวกมึงนะเออจบไปที่หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่เออถือว่าไวมากๆฟรีเกม ปกติเนี่ยมันต้องลุ้นโอ้โหสวยวายสองตรงนี้ bet ดู bet สามสิบนะพวกมึง ปกติมันต้องลุ้นทีละตัวทีละตัวนะเออเนี่ยโผล่ทีตัวสองตัวอย่างเงี้ย โอ้โหเมื่อกี้โป้งเดียวเข้าเฉยเลยมาลอง bet สามสิบเออ bet ห้าสิบดูหน่อยนะครับเพื่อนอ่าไปสามสิบหมุนเฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหมึง bug ไหมมาจอง สามนาทีรอบที่สองฟรีเกมรอบนี้ bet ห้าสิบ
五条，
โอ้เปิดได้สวยวายสาม
全中。
โอ้โหเต็มจอวายสอง คูณสิบแล้ววายสอง อือหือ โอ้โหเปิดได้สวยเลย bet ห้าสิบด้วยพวกมึง โอ้โหเมกาไหม เมกาออกสองพันยี่สิบห้า โอ้โหบ้าไปแล้ว ฟรีเกมโหสัสๆเหลือไปหมุนยาวๆเลยก็เปิดได้สวยมากนะเปิดหัวได้สวยมากเลย อย่านิ่งไหมแปะนะมาจองไอสัตว์ว่าไปสองแล้วว่าไปสาม เฮ้ย วายหนึ่ง
东园一点红，
สวยวายอีกหนึ่ง
二条，
ห้าแถวออกแล้ววายหนึ่ง คูณสิบแล้วเออ ยังไงต่อ ไม่กลับไม่ออกแปดร้อยสิบดอกนี้เกือบพันเลย
五条，
นี่วายหนึ่ง yes sir ลูเบ็ด
二条，
วายหนึ่งหูเต็มจอวายสอง โอ้โห มันหยดย้อยดอกนี้ เมกะไหมโอ้โหก้อนโตหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าอย่าได้เมกะ โอ้ตอนนี้วิ่งมาหกพันแล้วพวกมึงทุนกูพันเดียว ไม่จ่ายแล้วมั้งดูทรง อ่ะหมุนสุดท้ายได้อยู่วายหนึ่ง
五条，二条，
วายหนึ่ง นี่วายสาม
二条。
ไปปังออกแล้ว โอ้โหปิดกล่องได้สวยงามมากๆโอ้โหเมกะไหม มันต้องเมกาแล้ววิ่งอย่างเงี้ย ก้อนโตโอ้โหหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหปิดฉากได้สวยงามมากๆพวกมึง จบไปที่ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบกับ bet ห้าสิบเพื่อนๆฟรีเกมรอบที่สองเบรกเลยเบรกเลยสัตว์พอโอ้โหวันนี้มาจองแม่งเกม bug เปล่าวะ โอ้ฟรีเกมสองรอบติดๆนะ และเข้าฟรีเกม bet สามสิบกับ bet ห้าสิบด้วยโอ้ bet สามสิบนี่ไม่เท่าไหร่นี่พูดตรงเลยแต่ bet ห้าสิบนี่ จ่ายขนาดแท้นะครับเพื่อนๆโอ้โห วันนี้กะจะเล่นแบบยาวๆนะ โอ้โห แต่ทุนเรามาพันหนึ่งไง ไม่มากไม่น้อยพอดีพอดีนะเพื่อนๆ เออ แต่ที่ผ่านมาก็เล่นแบบทุนหนาๆสามพัน up สี่พันประมาณนี้ โอ้โห นี่ฟรีเกมเพื่อนๆ มาจองเวสุดจัด ฟรีเกมสองรอบติดๆ bet สามสิบกว่า bet ห้าสิบวันนี้หนึ่งพันได้มาเจ็ดพัน ติมคมว่าบวกหกพันนะพวกมึง โอ้โห เบรกแน่นอนสำหรับเกมแนวนี้ ไม่มีฟรีสปินให้ซื้อนะครับเพื่อนๆ เออ รอเข้าอย่างเดียว โอ้โหวันนี้คือถือว่าดวงดีมากๆเลยพวกมึง อ่ะ ก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไร ก่อนจะไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
好歹让我吃一个嘛。